คนนี้
ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
เขาโดนนะคะที่เขา อยากจะเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ จริงๆเขาแชทกันมานะคะ เขาแชทกันมาแบบระดับหนึ่ง แล้วก็ผู้ชายก็บินมาหาค่ะ บินมาหาแล้วมาถึงรู้ไหมคะว่าทำไง เขาพาไปซื้อแหวนเพชรค่ะ พาไปซื้อแหวนเพชรพาไปเลยไปร้านไปร้านเพชรเลย ไม่รู้ร้านไหนเขาบอกร้านเพชรนะคะ แล้วไปก็ไปซื้อแหวนเพชรก็หมื่นกว่าบาทอะเขาบอกว่าหมื่นกว่าบาท เขาบอกว่าเราจะแต่งงานกัน เราจะสวมแหวนให้กัน พี่เขาพี่เขาก็ไปซื้อผู้ชายซื้อแหวนให้พี่เขาหมื่นกว่าบาท แล้วพี่เขาก็ซื้อแหวนให้ให้ให้ผู้ชายด้วยเหมือนกับว่าแลกแหวนกันแล้วก็แลกแหวนกันแล้วก็เหมือนกับเราแต่งงานกันแล้วนะ เรามั่นกันแล้วนะโอเคมั่นกัน สรุปแล้วพี่เขาก็เหมือนกับว่าเออก็เขาให้เราเราก็อยากจะให้เขาบ้างนะมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็คือซื้อแหวนก็เป็นแหวนทองธรรมดานะคะ ให้ผู้ชายก็ไม่หมดไม่เยอะหรอกค่ะ ก็เป็นแหวนแค่เล็กๆเขาบอกนะ ให้ผู้ชายด้วยก็แลกกัน ก็ไปใส่ไปสวมแหวนกันชายหาดเลยนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นก็เห็นนะคะ ก็ถ่ายรูปไปโอ๊ยก็ดีใจกันแบบเหมือนกับว่า ดูแบบเป็นจริงเป็นจังมากค่ะ ดูเป็นจริงเป็นจังมาก แล้วก็ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันก็เหมือนกับเป็นแฟนกันธรรมดาทั่วไปค่ะ ก็ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ก็ไปด้วยกัน เขาก็พาไปเขาก็ดูแล take care เอาใจดีทุกอย่างค่ะ พี่เขาก็แน่ใจแล้วว่าอุ้ยนี่แหละ คนที่ใช่ของฉันแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเห็นไหมคะขนาดซื้อแหวนให้ แล้วก็วางแผน วางแผนให้พี่เขาทุกอย่างว่าต้องรอฉันสองปีนะ เดี๋ยวฉันจะมาซื้อบ้านปลูกบ้านในเมืองไทย ฉันจะ retire ปลดเกษียณก่อน แล้วฉันจะมาอยู่เมืองไทยซื้อบ้านนะคะ ซื้อรถโน่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่า คือก่อนคืนนั้นก่อนที่จะแกบอกก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นใช่ไหม ก็ไปเที่ยวกันก่อนเสร็จผู้ชายบอกว่า ถ้าเธอยอมเป็นของฉันนะ ฉันจะส่งเสียให้เธอทุกเดือน เธอจะเอาเดือนเท่าไหร่นะเขาพูดแบบนี้ค่ะ แล้วถามว่าเขาถามถึงขนาดนี้ใครจะไม่ยอมมั้งอะพี่ก็โอ้คิดว่าจริงแล้วเขาจริงจังกับเราแล้วก็อุ้ยเขากลับไปก็จะส่งเสียเราทุกเดือน มันพูดอย่างนี้พวกนี้ฉลาด ฉันจะส่งเสียเธอทุกเดือน แล้วฉันจะกลับมามั่นไว้ก่อนนะฉันจะกลับมาแต่งงานนะคะ แล้วสรุปว่า รู้ไหมคะว่า พอพี่คนนั้นกลับไปไปห้องเขาและตาคนนี้อยู่ที่โรงแรมคนเดียว เอาผู้หญิงมาจากไหนไม่รู้ เขาบอกพี่คนนี้ว่าไปเอาผู้หญิง ข้างทางมา ที่ว่าแบบเขาไปยืนรอเห็นไหมแถวสุขุมวิทมันจะมี <laughs> คนยืนผู้หญิงยืนอยู่ข้างถนน เขาบอกเอาผู้หญิงข้างถนนมานอนแล้วก็ถ่ายรูปกอดกันส่งไปให้พี่เขา ส่งไปให้พี่เขาค่ะ แล้ว พี่เขาก็ไม่พอใจเขาบอกฉันไม่อยู่แค่แค่คืนเดียวเธอเอาผู้หญิงมา แล้วเหมือนกับว่าสังเกตไหมคะว่าเขาตั้งใจ เขาตั้งใจจะให้พี่คนนี้เห็น พี่คนนี้รู้ นั่นก็เท่ากับว่าเขาก็ไม่ได้จริงใจกับพี่คนนี้ตั้งแต่แรก เขาตั้งใจส่งรูปกอดกันไปเลยหน้าเทียบชิดแนบกันกับผู้หญิงคนนั้น แล้วเขาบอกพี่เขาว่า ฉันไปเอาผู้หญิงคนนี้มามาจากข้างถนน แล้วถามว่าคนที่รักเราจริง ที่เพิ่งจะมั่นกับเราเนี่ย ถ้าเขาจริงใจจริงเขาจะทำกับเราแบบนี้เหรอคะ เขาจะทำไหม นี่คือผู้ชายคนนี้วางแผนมาอย่างดิบดีเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะเขาอาจจะนัดนะคะ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาหาที่ห้องก็ได้ แต่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงข้างถนนที่เขาบอกไปเอามาจากข้างถนน แล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่ารูปที่เขาส่งมาให้ดูผู้หญิงนะคะ หน้าตา ไม่เหมือนผู้หญิงข้างถนนและการแต่งตัวไม่ใช่เลยค่ะ เป็นผู้หญิงธรรมดานี่ค่ะ นะคะ เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าไปเอามาจากเนี่ยที่เขายืนอยู่ข้างถนนน่ะ แล้วถ้าไปเอามาจากนั้นแล้วการแต่งตัวมันเป็นไงคะ คนที่ไปยืนรอลูกค้าอยู่ข้างถนน ไม่ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดาเลยค่ะ หน้าตาก็ไม่แต่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรันก็จะดูออกว่า เฮ้ย บอกว่าไปเอาผู้หญิงข้างถนนมาเหรอพี่ ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาต้องแต่งหน้าต้องแต่งชุด ไม่ใช่อย่างนี้สิ ไม่ใช่เอาแล้วขึ้นห้องก็มีชุดมาเปลี่ยนหรอ เรื่อง แล้วหน้าตาเขาไม่ได้แต่งเลยนะคะ ที่ถ่ายรูป หน้าตาเหมือนคนปกติไม่ได้เหมือนเป็นผู้หญิงแบบอย่างนั้นเลย มันก็เลยบอกโอ้นี่มัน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 ต้องลึกกว่าที่พี่คิดนะเนี่ย เขาตั้งใจจะให้พี่รู้เลย แล้วพี่คนนั้นพอไม่พอใจ เขาก็เหมือนกับว่าทำเป็นว่าไม่แคร์อะไร แล้วพอกลับไปรู้ไหมคะว่า เขากลับไปเขาก็บล็อกพี่คนนั้น บล็อกตายเลยค่ะ เพิ่งจะมั่นกันเมื่อกี้ กลับไปบล็อกเลยค่ะ บล็อกเลย เห็นไหมคะว่า นี่ขนาดว่าเขาลงทุนทำขนาดนี้แล้ว ลงทุนซื้อแหวน เพื่อที่จะ หลอกพี่เขาอะแต่จริงๆแล้ว นี่เหรอ คนที่รักจริง สวมแหวนให้กันเมื่อวันก่อนนี้ พออีกวันหนึ่งเอาผู้หญิงอื่นมานอน แล้ว ถ้าเขา ทำงั้นโอเค ถ้าเขาแคร์พี่พี่คนนี้จริงๆ ทำไมเขาต้องบอกพี่เขาด้วย ทำไมต้องส่งรูปและถ่ายรูปกับผู้หญิงอื่นแล้วส่งไปให้พี่เขาด้วย เพราะอะไร มัน make sense ไหม มันไม่ make sense ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมองออกว่าผู้ชายคนนี้ตั้งใจ ตั้งใจให้พี่เขารู้ตั้งใจก็รู้แล้วว่าไม่ได้มาจริงจัง กลับไปบล็อกพี่เขาหมดเลยค่ะ บอกว่ารักมากอย่างงนอย่างงี้จะเธอเป็นของฉันฉันจะส่งให้ทุกเดือน กลับไปบล็อกและหน้าตานะคะ ไม่ได้หล่อเหลาอะไรเลยค่ะ หน้าตาแบบ ถ้าถามแล้วนะ <laughs> หน้าตาแบบ <laughs> หมาไม่มอง เขาหัวเราะนิดนึง มันจริงๆค่ะ แล้วพี่เขาสวยนะคะ พี่เขาสวยมาก จริงๆแล้วดูไม่คู่ควรกันเลยค่ะ <laughs> แต่ที่เป็นอย่างนี้เพราะพี่เขาอะไรพี่เขาหามานานค่ะ เขามองหามานาน แล้วก็ไม่เจอคนที่จริงใจเลย แล้วพี่เขาก็เหมือนกับโหยหาความรักค่ะ แล้วพอผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะ จริงๆนะคะ เราจะบอกว่าพี่เขาบอกว่าเขาดูแลพี่ดีมากเลย ถามพี่ดูแลยังไง เขาก็พาไปกินโน่นกินนี่ เขาก็ดูแล take care ถามโน่นถามนี่ถามจริงๆนันจะบอกนะคะว่าถ้าใครยังไม่รู้จักฝรั่งเนี่ย นิสัยของฝรั่งนะคะ การที่เขาเปิดประตูรถให้เรา การที่เขายกเก้าอี้ให้เรานั่ง การที่เขาเปิดประตูโน่นประตูนี่ให้เรา มันเป็นปกติของฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นการเอาใจอะไรพิเศษเลย มันเป็นนิสัยของเขา จริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรพิเศษแล้วก็เป็นของเขาอย่างนั้นนะ แต่เราคนไทยผู้หญิงไทยไม่เคยเจอแบบนี้ ไม่เคยผู้ชายไทยไม่เคยทำอะไรให้แบบนี้ ผู้ชายไทยไม่เคยเปิดประตูให้ ไม่เคยยกเก้าอี้ให้นั่ง ไม่ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไง แล้วพอเรามาเจอฝรั่ง เราก็หลงหัวปักหัวปั๊มเลย โห เขาดูแลเราดีมากเลย จริงๆมาถาม ถามว่าพี่เขาดูแลยังไง เขาก็บอกมาเป็นงี้ๆ พี่นั่นมันไม่ได้ดูแลดีอะไรเลย มันเป็นนิสัยของฝรั่งทั่วไปค่ะ มันเป็นอย่างนั้น นั่นคือนิสัยเขา อาจจะเป็นธรรมเนียมประเพณีของเขา นั่นคือเวลาเขาจะไปร้านอาหารกับแฟนเขาก็ยกเก้าอี้นะ แล้วก็ไปกับเดวิดนะคะ เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรพิเศษ ก็เป็นของเขาอย่างนั้น ไปร้านอาหารกันก็เปิดประตูให้ ไปนั่งเก้าอี้เขาก็ให้เรานั่งก่อน เขาดึงเก้าอี้มาให้เรานั่ง นั่นเรื่องเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่หลายๆคนไม่เคยเจอแบบนี้ ไม่เคยรู้ว่าฝรั่งเป็นไง พอมาเจอแบบนี้คิดว่า โอ้ ฝรั่งดูแลเราดีมากเลย เขาเอาใจดูแลเอาใจใส่นะคะ มันก็เลยตกหลุมรัก เชื่อ เชื่อไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะคะ แล้วขอให้สาวๆนะคะ นี่แหละมีสตินิดนึงอย่าเชื่อคนง่าย อย่าไปรักคนง่ายนะคะ อย่าไปนี่ขนาดเห็นไหมคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยหลอกแบบน่าเชื่อมากเลยซื้อวงซื้อแหวนสวมวงสวมแหวนนะคะโอ้โหมีรูปพี่เขาก็แบบเชื่อหมดใจแล้วว่าคนนี้แหละใช่แล้วก็เอาไปโพสต์ใน Facebook เต็มเลยค่ะ สวมแหวนกันนู่นนี่กันรูปรูปเต็มเลยเอ้า เพิ่งโพสต์ไม่กี่วันกลับไปเขาบล็อกหมดแล้วแล้วเราจะทำไงคะอยู่ทางนี้เพื่อนฝูงก็รู้หมดแล้วเอาเพิ่งจะโพสต์วันนี้เอากลับไปเอาแฟนไปไหนเลิกกันเลยเหรอเพิ่งสวมแหวนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกวันวันคลิปก่อนโน้นนะคะบอกว่า เรื่องโพสต์รูปเนี่ยในโซเชียลนี่ อย่ารีบร้อนนะคะอย่าใจร้อนรอให้แบบแน่ใจเขากลับไปแล้วดูซิว่าเขายังสม่ำเสมอนะคะค่อยเอามาโพสต์นะคะเพราะถ้าเรารีบโพสต์ออกมาเจอกันปั๊บเราหลงรักเขาแล้วแต่เขายังไม่รู้ยังไงเลยเรารีบโพสต์แล้วนะคะมันก็จะ ทำให้เราอายคนได้ค่ะเพราะโลกโซเชียลมันไปไวมากนะคะคนรู้กันทั่วบางรู้กันทั่วโลกค่ะ และทีนี้พอเรามันเกิดไม่ใช่ขึ้นมานะคะมันก็จะทำให้เรา จะต้องไปตอบคำถามคนโน้นคนนี้ทำให้เราเสียหน้าทำให้เราอายคนนะคะเพราะฉะนั้น คิดนิดนึงอย่าใจร้อนนะคะรอให้แน่นอนซะก่อนแล้วค่อยโพสต์ <laughs> โอเคทุกคน หลับตาอธิษฐานแต่เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับเราและก็ขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะใครที่ถ้าคุณ สุขภาพดีนะคะไม่ว่าอะไรเข้ามา มันจะทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ นะคะสุขภาพดีดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ